หรือว่า
คือเราสวดทุกวันเนี่ยเราพร้อมใจกันสวดนะฮะ ทีนี้มันโดยกำลังของพระโพธิสัตว์หลวงปู่นะเวลาเราสวด เขาก็หยุดเฉยๆนะก็มันเคลื่อนไหวไม่ได้ เข้าใจว่ามันไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร มันก็หยุดเฉยๆ ที่เราทำทุกวันเนี่ย เหมือนกับการหยุดพักนะ เพราะว่าเขาไม่เคยหยุดพักหรอก แต่ถ้าเราสวดบ่อยๆเนี่ย พร้อมใจกันสวดนะหลายๆคนนะถ้าเราสวดสี่เวลาพวกนี้ มันหยุดนะฮะ แต่อาจจะเชื่อยากต้องไปดู ต้องทำให้ดูให้ได้นะถึงจะรู้ว่ามันหยุดจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ย
แล้วอย่างนี้ถ้าในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติเราคิดว่าเขาตายเนี่ยเขาตกนรกเขาไม่ได้รับแน่ๆ
ไม่ได้รับแต่เขาหยุดเฉยๆ
แต่ ถ้าสมมุติเขาอยู่แค่สัมภเวสีอะค่ะ
โอ้เขาก็เปลี่ยนร่างใหม่ไปเกิดตามกรรม คำว่าสัมภเวสีก็วิญญาณที่ตกค้าง คือวิญญาณที่ตายก่อนกำหนดโดยกรรมตัดรอน พวกอุบัติเหตุพวกเนี้ยฆ่าตัวตายอันเนี้ย
ค่ะ
อุบัติเหตุอุบัติภัยที่เราเห็นทุกวันนะ เพราะนั้นวิญญาณพวกนี้จะตกค้าง เขาถึงเรียกว่าสัมภเวสีคือยังไม่ได้ไปเกิด ยังไม่ถึงอายุขัยที่จะต้องเกิด มันก็เล่ร่อน แต่นี่พวกที่มีความรู้พิเศษเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เขาจะนำพวกนี้ไปใช้ฮะ
นำไปใช้ทำอะไรคะ
อย่าง พวกสายดำทั้งหลายพวกเล่นอาคมทั้งหลายนะเขาผูกไว้เอาไปใช้ทำร้ายคนอื่น ลักษณะนั้นนะ หรือไม่ก็ เอาไปเป็นลูกน้อง
คำว่าผูกเนี่ยเขาผูกกับร่างที่ตายหรือเขาผูกกับจิตคะ
เขา จิตเขาที่ก็ร่างที่ตายเขามีประโยชน์อะไรหรอก
เขาใช้สื่ออะไรคะไปผูกเนี่ย
ใช้อาคม ใช้การฝึกฝนใช้การฝึกสมาธินี่แหละ
ค่ะ
พวกนี้มีสมาธินะฮะ สามารถจะ ใช้อาคมผูกไว้ แต่เป็นดาบสองคมนะ ถ้าตัวเอง กำลังไม่พอมันก็เล่น มันก็ทำร้ายตัวเองได้นะ ทำร้ายคนเล่นได้นะ
ค่ะ
เคยเจอมาหลายรายแล้วนะ พออายุมากขึ้นทำกรรมไม่ดีหนักเข้าไป กำลังเปี้ยลง พวกนี้ลุมทำร้าย ตายเหมือนกัน
อ๋อ แปลว่าเขาโกรธแค้นคนที่มาทำเขา
เอาไปใช้เขาโดยการเฆี่ยนตีเขา
อย่างนี้ถ้าสมมุติเราไปเจอแบบเนี้ยเราสับเพเขาไปไหมคะ
เราปล่อยวิญญาณให้เข้าไปเกิดใช้บารมีหลวงปู่ จุดนี้แหละที่เราทำกันทุกวันนะเรื่องของสัมภเวสีเนี่ย พวกเปรตอสุรกาย
อย่างนี้แล้วพวกไสยดำเขาก็ไม่เหลืออะไรให้ใช้แล้วสิคะ
โหมันไม่หมดหรอกเพราะคนตายทุกวัน
ผูกใครก็ได้
ไม่หมด มันมีอาคมมันผูกใครก็ได้ฮะ
อ๋อ
คนที่เขา ตายพวกที่ตายก่อนกำหนดพวกนี้มีกรรมอยู่แล้วไง เข้าใจไหม
ค่ะ
กรรมไม่ดีเขามีอยู่แล้วมันถึงตายก่อนกำหนดได้ไง
แต่คนหลายๆคนมักคิดว่าการที่เราเป็นโรคเนี่ยคือเราถึงอายุไขเราเป็นโรคตาย
บางคนก็เป็นโรคตายก็คืออายุไขก็มี
ค่ะ
ตามกรรมก็มี ตามอายุก็มี
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่า บางคนอุบัติเหตุนะครับ มันก็ตามอายุไขก็มีเหมือนกัน โดยปาณาติบาตในอดีตนะ
อ๋อ
เหมือนกับคนทำแท้งเหมือนกับแท้งเนี่ยแหละ เด็กบางทีเด็กบางคนเนี่ยมันอายุมันแค่นั้นอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยแท้งมันก็เลยตาย มันตายแล้วมันก็ไปเกิดใหม่ไม่ได้อยู่
เด็กที่โดนทำแท้งคือเขามีกรรมมา
ใช่บางคนนะเขาก็มีกรรม บางคนก็ ไม่มีนะฮะเราไปฆ่าเขาบางคน มันก็เหมือนคนนะมันไม่ใช่ไป เราไปมองประเด็นเดียวไม่ได้นะ ในโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์มันไม่ต่างอะไรกันหรอกนะ เพราะวิญญาณพวกนี้มันไปจากคน คนเกิดเกิดตายตาย เกิดแล้วก็ต้องตาย